เก็บความรู้สึกไว้ในใจเถอะ อธิษฐานให้ลีเซียงมีความสุข เทียบกับการรอคอยของหยางผิง ความรักที่ลีเซียงมีต่ออาม่งจะมีพลังยิ่งกว่า ก็เหมือนกับแววตาของเธอ และความจริงใจที่ซื่อสัตย์ อาม่งจะยอมรับความจริงใจของเธอหรือเปล่านะ กี่โมงแล้วทำไมแม่ยังไม่กลับมาอีกอะ
ต้มบะหมี่เหรอ อย่าใส่ต้นหอมนะฉันไม่ชอบ
นี่นายมาอยู่บ้านฉันได้ยังไงเนี่ย
พ่อฉันไปทำงานน่ะฉันก็เลยมากินข้าวเธอมาล็อกประตู
แล้วกดกริ่งไม่เป็นหรือไง
อ๋อ
ฮะ
อืม
แต่แม่ฉันยังไม่กลับเลยนะ ฉันต้มมาม่ากินน่ะ
อืมไม่เป็นไรเธอกินอะไรฉันก็กินแบบนั้นน่ะฉันไม่ดูทีวีนะ
นี่ อย่าเห็นว่าที่นี่เป็นบ้านตัวเองได้ไหม
ตั้งใจทำหน่อยเล่าอย่าลืมที่ฉันบอกแล้วกันคนทำอาหารถ่ายทอดความสุขออกมาได้ ฉันไม่อยากกินบะหมี่ที่ไม่ได้เรื่องหรอกนะ
ทำไมทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้นะ ไม่สนใจความรู้สึกคนอื่นบ้างเลย เฮ้ย
อืม
ร้อนอยู่นะเป่าก่อนแล้วค่อยกิน
เธอเป็นพี่ไม่ใช่แม่นะอย่าพูดมากได้ไหม
ลีเซียงเป็นยังไงบ้างล่ะ
บาดเจ็บแค่ภายนอกนิดหน่อยไม่ถึงตายหรอก
เมื่อก่อนเธอถูกรังแกบ่อยใช่ไหม
หยางผิงบอกเธอใช่หรือเปล่าเหรอ ไอ้หมอนี่ปากมากจริง
เขาบอกว่าคุณเต็มใจช่วยเธอเสมอเลย
ๆทุกครั้งที่เห็นลีเซียงเนี่ย ก็จะตื่นเต้นมาก เพราะเธอดีแต่สร้างเรื่อง ไม่ยุ่งกับใคร และไม่เคยยอมรับคนอื่นด้วย ฉันรู้สึกว่า เห็นเธอแล้วอ่ะเหมือนเห็นตัวเองในอดีต ที่โดนคนเกลียด
อ๋อ ฉะนั้นนายถึงเลิกยุ่งกับเธอไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อืมอืม อืม ทำไม เธอหึงใช่ไหม
ฉันหึง จะเป็นไปได้ยังไงล่ะ
อืม
มีอะไรเหรอ
ฉันคิดว่า ความหึงของเธอน่ะฉันควรจะดูให้ชัดๆ โธ่โอ้ที่จะฆ่าฉันเหรอมันทำด้วยเหล็กนะ
ปัญญาอ่อนเหรอ จะฆ่าเราทำไมล่ะไม่พอใจหรือไง
เอา นี่เธอปัญญาอ่อนเหรอตีแล้วยังมาด่าฉันอีก
นี่
เอา ประสาทชัดๆเลย
นี่
ทำไม เธอหึงฉันใช่ไหม
ทำไมใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยเขาชอบทำให้ดูไม่ชี้อยู่เรื่อยอีกอย่างนะรอยยิ้มเขาเหมือนอ่านใจฉันออกด้วย
ชีเย่ ที่ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวน่ะพูดง่ายๆก็คือเธออยากรู้ว่าเขาชอบเธอจริงๆหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้เขาอยู่กับเธอทำไมไม่ถามเขาล่ะ
โธ่เอ้ยไม่ได้หรอกฉันไม่กล้า
เฮ้ยให้ตายสิเธอก็รู้สาเหตุทุกอย่างทำไมไม่ทำให้เรื่องมันเข้าใจง่ายขึ้นล่ะเธอน่ะ ก็กล้าหน่อยได้ไหมฉกฉวยโอกาสไว้สิ นี่ฉันต้องไปทำงานไม่คุยแล้วนะนะบ๊ายบายสู้เขา
บ๊ายบาย
ดาดาดา เออ สวัสดีค่ะหัวหน้า
ดูเหมือนเธอจะเข้าห้องน้ำนานไปหน่อยนะ
เออหัวหน้าคะผู้หญิงจะมีสองสามวันที่มาไม่สะดวกในแต่ละเดือนนะคะ
ฉันจำได้ว่าอาทิตย์ก่อนเธอก็บอกว่าไม่สะดวกทีนึงแล้วเนี่ย
อ๋อฉันต้องไม่สบายแน่เลยเพราะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ฉันขอลาไปหาหมอนะคะ
ลาอีกแล้วเหรอไม่ได้
โอ้ยไม่ได้นะคะพรุ่งนี้ฉันมีนัดอะ เออ ฉันหมายถึง มีนัดกับคุณหมอนะคะ ขอร้องนะคะหัวหน้าคุณเป็นหัวหน้าที่หล่อที่สุดในเขตตรงซีเลยนะ
เป็นหัวหน้าที่หลอกง่ายที่สุดละมั้ง
ขอบคุณค่ะ
มีนัดก็บอกว่ามีนัดสิทำไมไปแช่งตัวเองด้วย
อืม ถ้าหากถามเขาแล้วไม่ใช่คำตอบที่ต้องการเลย แต่ อาจจะใช่ก็ได้นะ
บะหมี่นี่กินยากยากแต่ก็แปลกนะ ในนั้นมีความสุขด้วย อาโม
เขาบอกว่าจะทำให้เขามีความสุขเหรอ งั้นลีเซียงทำให้เขามีความสุขแบบไหนนะ
จินจื้อ ทำรายงานหรือยังไปห้องสมุดกับฉันไหม
เออวันนี้ฉันไม่ว่างบ๊ายบาย
เฮ้ย แปลกจังเป็นวันอะไรอ่ะ พอเลิกเรียนฉีแย่ก็หายไปฉินเจ้ก็รีบร้อนจังเลย
เออเสือใช่แป้งที่เธอให้ฉีแย่คราวก่อนดีมากเลยขอฉันยืมได้ไหม
อ๋อ
อ๋อ ขอบใจนะ เธอไม่รู้สึกว่าคนที่ชื่อลีเซียงแปลกมากเหรอเขาให้เงินพวกเราไปซ้อมเขา
คนที่ทำเรื่องแบบนี้ต้องมีเหตุผลอยู่แล้วจะไปสนเลยบอกมาเถอะจะไปเที่ยวไหนดีอะฮะ
งั้นวันนี้เราไปเที่ยวผับแฮปปี้แล้วกันนะ
อืมดีไปเลยไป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 
เกินไปแล้วนะ ไม่นึกว่าเธอจะทำเรื่องแบบนี้ ออกไปก่อนหยางผิง ฉันไม่ได้จะคุยกับลีเซียง
เรียกฉันมาทำไม ฉันจะปวดขาอยู่เลยนี่
ทั้งหมดนี้เธอทำเองไม่ใช่เหรอ
จับได้แล้วเหรอ
ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำเรื่องที่ต้องทำร้ายตัวเองเนี่ยนะ อาโม่กับหยางผิงเป็นห่วงเธอมากแค่ไหนเธอรู้ไหม
ฉันยอมทำทุกอย่าง ขอเพียงอาม่งใส่ใจฉันก็พอ ร่างกายบาดเจ็บ หรือต้องพิการ ฉันก็ไม่สน